วันนี้ทีมงาน โฟร์ ทรี เดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปาล์มเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอพระแสง มาพบเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ทรี นะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยันปัจจุบันนี่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นใครไปไม่ได้เลยครับ เกษตรกรผู้น่ารักของเรานะครับ คุณลุงจี๊ดคุณลุงพรเทพโสพล คุณลุงครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
คุณลุงทำปาล์มมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบห้าปีสามสิบห้าปีอะ
คุณลุงปลูกปาล์มกี่ไร่นะ
อ่าลุงของลุงปลูกปาล์มทั้งหมดร้อยไร่
ร้อยไร่
ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีจนกระทั่งไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมันสิบแปดปีคือปาล์มมันจะออกลูกเวียนกัน
อืม อืม อืม
ออกลูกเวียนกันแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปี
อืม
สมัยก่อนปลูกทีเดียวหมดเวลามันหมดมันหมดเลยเงินก็หมด <laughs> ทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปี
อ่า
แล้วมันก็โตโตไล่ไล่กันเนี่ย
เห็นว่าตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปีนะที่คุณลุงปลูกปาล์มมาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลล์มีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลย ลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้ดี
โอ้ เยอะแล้วเยอะแล้วตั้งแต่ จากใส่ทีละสองสามหมื่นกลายเป็นทีละแสนก็ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่เพื่อลดต้นทุนร้อยมากที่ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เออ ความประทับใจของโฟร์ ทรีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันแปลกไปจน ดีใจที่เห็นแล้วเห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มันมันเป็นยังไงครับ
อ๋อ หลังจากเราฉีดโฟทีนะฉีดครั้งแรกเลย มาถึงเอาละลายน้ำอะไรผมก็มาฉีดฉีดครั้งแรก ไม่เห็นอะไรเลย ครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นแล้วทางปาล์ม ทางปาล์มมันจะตรงขึ้นบนนะขึ้นบนฟ้า
อืม
และเมื่อห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากฉีดโฟทีมันห้อยมันบาน
อืม
มันบานมันดอกไม้อะพอบานมันดอกไม้
อืม
ไอ้ช่อดอกไอ้ทลายอะไรมันก็ มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทลายมันจะใหญ่
อืม
นะทลายมันจะใหญ่
อืม
จากปาล์มมันจะออกดอกผู้ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งผู้ครั้งเมียครั้งสลับกันเรื่อยนะแต่หลังจากฉีดโฟทรีไป มันจะซ้อนทลายขึ้นมา มีตัวเมียแล้วก็เมียแล้วก็เมีย ผู้ไม่ค่อยมี นะ
อืม
ผู้ผู้ไม่ค่อยมีลูกก็ เป็นรอบคอเราก็ตัดได้เรื่อย
ค่าเฉลี่ยของจันเมียจะเยอะขึ้น
เยอะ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 ขึ้นกว่าเดิมอ่ะถ้าฉีดในรอบคอเลยได้เป็นสามสี่ชั้นเนี่ย
เยอะกว่าตัวผู้ อืม โอ้นี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือ ทางมันเอ่อทางมันเปิดกว้างขึ้น
ทางเปิดกว้างขึ้น
แสงก็ส่งถึงยอดแทนที่จะออกผู้เยอะก็ออกเมียเยอะ
ออกเมียเยอะก่อนลุงทำสถิติแปลงนี้ยี่สิบเอ็ดไร่นี่ ลุงจะตัดได้ ครั้งละไม่เยอะแล้วนะในหนึ่งปี เมื่อก่อนเรารวมแล้วสามสิบตันต่อปี กลายไปเป็นห้าสิบตันต่อปี
อ่าปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับ
ปีแรกนะปีแรกลุงใช้โฟร์ทรี ลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละสองครั้ง
อืม
แต่แล้วปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งหลังจากฉีดโฟร์ทรี นะ
อืมคุณลุงครับเอ่อลองบอกผู้ชมนิดนึงครับความประทับใจและเชิญชวนให้เขาใช้ครับ
เมื่อเมื่อลองใช้ดู แรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีๆเราก็จะรู้เลยว่า ผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ฮะ ทีนี้พอผลผลิตมากขึ้นเราก็ อุดมสมบูรณ์นะไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อน นะตัดทิ้งได้หกเจ็ดตัน เพราะไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้นสิบกว่าตันก็ แอบนั่งยิ้มคนเดียวไปเรื่อยๆไปนะ
ครับวันนี้ทีมงานโฟทีต้องขอขอบพระคุณลุงลุงจี๊ดมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
วันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ